สองหนึ่งฮัชชิว
เอ๊ะเปิดไฟยังไงเนี่ยเปิดไฟยังไง
เปิดไฟตรงนี้
ช่องหมอหล่าพาเลาะก็จะมาจัดงานปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ที่บ้านนะคะ ในครอบครัวของเราเพราะว่าโควิดนะคะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้คุณปู่ก็ เป็นวันปีใหม่คุณปู่ก็จัดสถานที่ให้ มีการเฉลิมฉลองตามมาเลยค่ะ มีอะไรบ้างไอจัดสถานที่ถ่ายสถานที่ให้ดูหน่อย
สวยเนาะ
หนอเห็นไหม
เห็น
ชัดไหม
ชัด
ตอนนี้เราก็กินกันมีอะไรบ้างอ่ะ
มีอะไรบ้างก็ไม่รู้
มีมีอะไรบ้างนะข้าวมีอะไรบ้าง ของกินมีอะไรบ้าง
มีเหล้ากุ้ง
โอ้เหล้ากับกุ้ง
ปลา
โอ้เกือบ
แล้วแล้วเหล้าเหล้า
มานอนบ่อย่าไปนอนสิเงี้ย
โอ้ยมีเหล้าเฉลิมฉลองด้วย
เสียของเหรอ
แล้วแล้วดูพุงนี่ถ่ายพุงเนาะ ถ่ายพุงเสียแบงค์นะอาโปนะถ่ายอาโป กินอะไรบ้าง อืม
โอ้กันเหรอ
มีกุ้งแล้วก็มีมีอะไรนี่
ตาย
อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรคะ อาเบนก็มา ก็เลยมาฉลองกัน เอามีเนื้อด้วย
ทำทำมัน
นี่นี่ดูแม่โอย่างสิ
ไม่กัด
มาถ่ายแม่โอย่างสิ ถ่ายอะไรนะถ่ายหมา
ถ่ายถ่ายหมากิน
หมากินอีกแล้วเหรอ
มีย่างกุ้ง
เออย่างกุ้ง กุ้งไปหาซื้อตัวใหญ่ไม่ได้
จบที่กุ้งเผา
ไปถ่ายที่ว่ามีเครื่องเสียงด้วย เอ้า เราเดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะร้องคาราโอเกะ เดี๋ยวไอจิ๊บก็ก็มา วันนี้ไอจิ๊บอยู่เวรก็เลยไม่ได้มาร่วมกับเพื่อน เอาถ่ายถ่ายไปรอบๆเอามาดูที่สถานที่
หมาด้วยมีหมาด้วยเอาอันละตู้
ดูป้ายสวัสดีปีใหม่
ป้าสวัสดีปีใหม่
ป้ายอะไรเนี่ย
สวัสดีปีใหม่
มันมีกับพริบไหม มีไฟกับพริบไหมเนี่ย
มี
เออนั่งกินก่อน ดูดูมีแต่คนอ้วนๆหน้าข้าวผอมอยู่คนเดียว นั่งอยู่มีแต่คนอ้วนๆเลย
แต่มารับด้วยกัน มารับจะได้กินนี่ก็
โอเค เดี๋ยวรอไอจิ๊บ
มารับไปได้กินนี่ก็
ถ่ายเอาไฟสินะข้าวไฟ ถ่ายเอาไฟด้วย
กินได้กินไปแต่ว่าถ้าร่างกายบ่รับหรือไปหาหมอหรือความดันขึ้นหรือ
เออ
โรคกระเพาะเองสิมันจะเศร้า
นี่ถ่ายหมาด้วย ตาตา โอ้ตาตกสี
อืม
ทำตาตาตกสีโอ้ยไม่ไม่กัดด้วย
ปิดเลยนะข้าวทีนี้
ผู้ว่าเจะของ
ทำทำไมไม่นี่ก่อนล่ะ
เลยว่าชอบ
โอ้ยอ่ะทำไมไม่นี่ก่อนล่ะ
บ่เสียดายเงินกินเรา
ทำไมไม่นี่ก่อนล่ะ
อะไร
สอง
สำหรับวัน
คู่หลายเกินไป
ฮะ
สำหรับวันนี้คลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้
อะไรนะ อ๋อ อ๋ออ่ะพ่อพูดไปเลย
เลี้ยงบ่สบายนอน สองคู่หลาย
สำหรับวันนี้ก็
สามอารมณ์ดี คลายเครียด
เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
อ่า
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สังคม นั่นล่ะ
เดี๋ยวรอเขาดาวน์